ยังไม่เริ่มก็วุ่นแล้วค่ะสำหรับการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพครั้งแรกที่กรุงพนมเปญในเดือนพฤษภาคมปีนี้ค่ะ เมื่อเจ้าภาพกัมพูชานะคะ ประกาศจัดแข่งขันกีฬากุนขแมร์ที่เปลี่ยนชื่อมาจากมวยไทย งานนี้ก็ดราม่าสิคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสดรีแคปสรุปจบใน 3 นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ คือประเทศเพื่อนบ้านของเรากัมพูชาค่ะ เตรียมเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมเปิดฉากแข่งขัน ระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคมนี้ทั้งหมด 37 ชนิดกีฬาค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือกีฬากุนขแมร์ค่ะ ที่เปลี่ยนชื่อมาจากกีฬามวยไทย โดยบอกว่าเป็นความต้องการของชาวกัมพูชานะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตามระเบียบของสหพันธ์ซีเกมมีการระบุเอาไว้ว่ากีฬามวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งในซีเกมนะคะจะต้องใช้ชื่อมวยเท่านั้น แล้วกุนขแมร์มาจากไหนต้องบอกว่าที่ผ่านมานะคะ ไทยและกัมพูชาค่ะ มีประเด็นถกเถียงกันบ่อย โดยเฉพาะชาวโซเชียลนะคะ เรื่องใครเป็นต้นกำเนิดวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างในภูมิภาคนี้ โดยกัมพูชาค่ะ ก็มีมุมมองว่ามวยไทยเป็นกีฬาที่พัฒนามาจากกุนขแมร์ซึ่งคนกัมพูชานะคะ มองว่าเป็นศิลปะประจำชาติค่ะ เช่นเดียวกับคนไทยนะคะ ที่ถือว่ากีฬามวยไทยเนี่ยก็เป็นศิลปะประจำชาติเช่นเดียวกันค่ะแต่ที่เป็นประเด็นดราม่าก็คือในการแข่งขันกุนขแมร์นะคะ ในซีเกมครั้งนี้ กติกาของกีฬาชนิดนี้ทุกอย่างยังคงเหมือนมวยไทยเช่นเดิมค่ะทำให้สหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือว่า IFMA นะคะไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการเปลี่ยนชื่อชนิดของกีฬาค่ะ พร้อมกับประกาศหากชาติไหนส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน จะถูกแบนออกจากแมตช์ที่องค์กรรับรองค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ประเทศไทยก็จะไม่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันเช่นเดียวกันค่ะแต่ถ้าถามว่ากัมพูชาแคร์ไหมก็ไม่ค่ะ ล่าสุดนะคะนายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมาธิการจัดการแข่งขันซีเกมกัมพูชา หรือว่าแคมซอกนะคะ ก็บอกว่าจะไม่มีการเปลี่ยนการตัดสินใจค่ะ ซึ่งได้บอกชาติสมาชิกซีเกมทุกชาติแล้ว ว่าการใช้ชื่อกุนขแมร์นะคะ เป็นการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของประเทศเจ้าภาพค่ะทางกัมพูชานะคะ มองว่าแม้สมาพันธ์มวยไทยขู่จะบอยคอตแต่ซีเกมครั้งที่ 23 จะต้องมีกุนขแมร์อยู่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะตามกฎของซีเกมแล้วนะคะ ถ้ามีชาติสมาชิก 4 ชาติขึ้นไปเข้าร่วมก็จะสามารถจัดการแข่งขันได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ลาว และเมียนมาวางแผนจะเข้าร่วมแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องสนใจค่ะ ถ้าหากมีชาติใดชาติหนึ่งไม่เข้าร่วมส่วนประเด็นที่ว่าไทยจะไม่ส่งนักกีฬามาแข่งกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยกัมพูชาก็บอกว่าได้จ้า ถ้าอย่างนั้นกัมพูชาก็จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกีฬามวยในซีเกมที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพครั้งหน้าในปี 2025 เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าแบนมาแบนกลับแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยล่ะค่ะงานนี้เอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะลงเอยแบบไหนนะคะ มหกรรมกีฬาเพื่อความสามัคคีของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะกลายเป็นอีเวนต์สร้างความแตกแยกหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ข่าวสดรีแคปสรุปจบใน 3 นาทีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ